ฟีฟ่า ออนไลน์3 อานอกีตอ ฟุตบอลคลับ นาวิกซิต
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ผมกับอยากเปิดการ์ดว่ะ สองการ์ดออนะ เดี๋ยวรู้เลยนะ ว่าเป็นยังไง เอาการ์ดออสัก 50 ชิ้น จัดมาดิ ชิ้นเลยนะ จะดูว่ารวยหรือไม่ เจ๊งหรือ เจ๊งหรือนั้น เจ๊งหรือดี50 ชิ้นนะ กดทั้งหมดเลย กดอันเดียวแม่งมือคงเจ็บ เอาแล้วครับ โอ้โห มาถึง5,000เลยอะเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะพลาดว่ะ เอามีแหลกมีแหลกมีตื่นเต้นมีตื่นเต้น แน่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 ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ พลาดว่ะศาสตร์50 คนนะเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบแสงวิ่งวิ่งขึ้นมาเอาใช่ไหม อุ๊ฟเสื้อสีเขียวอ่ะโอ้โห พลาดว่ะ เมสซี่ออกมาดิเมสซี่อ่ะแอบทำไม โอ้ยเมสซี่ออกมาดิแอบไหมวะ เก่งไม่ใช่หรอต้องท้าต้องท้า ออกมาดิ โอ้อะไรวะเมสซี่ ลิเบอรี่ก็บอกมา ห้องสมุดไม่ใช่เหรอจะเข้าไปอ่านเนี่ย แม่งเอ้ยลีจอนฮี มาใหม่วศาสตร์ พลาดครับเจ๊งครับ สรุปได้ตรงนี้เลยบ่องตรง อีก10 คนสุดท้าย 5,200 สองคนสุดท้าย คนสุดท้ายแล้วครับ บานแจ้ เจ๊ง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  เราไปดูแลกเปลี่ยนดีกว่า เรียกคุณเรียกคุณ แม่งเอ้ยหมดไป50,000ได้กลับมาอย่างนี้เนี่ย 8,000โอ้ เวสแฮมสวยโอ้โห 19,000มาแล้วครับ อีก20,000นะจะเข้าทุนเลยนะ20,000สักทีดิโอ้ย คิดว่าซัวเรสชิบหาย ซัวซิส อีก20,000ดีอะไรวะ นิดเดียวแล้วว่ะ10,000กว่าไปขายก็ได้ว่ะ ที่เหลือขาย หาเนย การ์ดอ50 อันของผมนะพลาดว่ะ บอกตรงเลย ที่เหลือขายหมดนะครับบ๊ายบาย